โดน
NK Fishing Thailand
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะทุกท่านครับ ก็วันนี้ครับก็เช่นเคยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ วันหยุดนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ปกติวันอาทิตย์อ่ะผมจะได้ออกตกปลาน้อยมากนะครับ แต่พอดี เมื่อวานอ่ะไม่ได้ไปตกปลานะวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ครับ จะพาทุกท่านครับ กลับไปชมบรรยากาศ แม่ดอกแดงอีกรอบนะครับ บ้านแม่ดอกแดงนะครับ ก็หลังจากที่ ผมไม่ได้ลงคลิป อาทิตย์ที่แล้วนะครับความจริงอาทิตย์ที่แล้ววันเสาร์ผมไปนะครับ แต่พอดีผมไม่ได้อาการทุ่นครับ ผมเลยตัดสินใจ ลบคลิปนั้นออกไปครับ แต่ผมได้ปลาใหญ่นะครับ ถ้าใครติดตาม Facebook ผมอ่ะจะเห็นว่าผมได้ปลาใหญ่อยู่นะครับ แต่พอดีมันไม่ได้อาการทุ่นอ่ะมันไม่ได้เสพอาการผมเลยตัดสินใจลบทิ้งออกไป อาทิตย์แล้วนะผมได้ปลาใหญ่ก็ได้ปลาใหญ่ได้ปลาในตัว4 กิโลกว่าอยู่นะฮะก็วันนี้ฮะวันนี้ก็มีโอกาสครับ กลับไปอีกรอบครับ น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็นปลาน้ำ8นะครับ น้ำ7น้ำ8ละใกล้ใกล้ใกล้น้ำ10แล้วครับเพราะเขาเปิดมาหลายอาทิตย์ละก็วันนี้ครับบัตรเหลือ100 บาทนะครับ พอดี วันนี้ตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านมาไม่นานเนาะตอนนี้ตื่นสายตอนนี้8:05นะไปถึงบ่ออ่ะผมว่าคิดว่าน่าจะ เกือบ9 โมงครับ น่าจะเกือบ9 โมงหลัง9 โมงอะได้ตกปลาครับวันนี้ครับ ก็น่าหลังจากที่ประกอบของประกอบอะไรก็น่าจะหลัง9 โมงครับโอเคครับ ก็วันนี้ถือว่าสนุกสนานครับชิวๆครับก็บัตร100 บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศ ที่บ่อครับว่าเป็นยังไงครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ผมก็ได้ตามข่าวเห็นเพื่อนๆไปเหมือนกันก็คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ได้ปลากันอยู่ครับ มันมีปลายี่สกครับผมยังมีใจกับปลายี่สกครับเพราะว่ามันไซส์ใหญ่ครับ เวลาปลายี่สกมันหลอนกินอ่ะมันจะมาไซส์ส่วนมากมันจะไซส์4ไซส์5ครับไซส์6เงี้ยมันก็มีโอกาสครับแต่มันก็น่าจะโดนเบ็ดขาดไประแวงเขี้ยวไปก็เยอะเหมือนกันครับ แต่เราต้องไปตามชมดูครับ ตามชมดูว่าวันนี้มันจะเป็นยังไงนะโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศที่บ่อพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ ลุยวันนี้ครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ครับประกอบของครับ9 โมงนะครับ เพื่อนๆเขาเยอะครับได้ปลาครับเนี่ยครับ ปลานวลจันทร์นะเนี่ยฮะ โอ้แล้วครับ เริ่มกินแล้วครับ ฮะ ปลานวลจันทร์ครับอยู่ข้างนอกนะครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับปลานวลจันทร์ฮะ เรากำลังจะประกอบของนะครับ เนี่ย โอ้โหปลานวลจันทร์ครับเพื่อน เพื่อนได้เยอะแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบของก่อนครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับเริ่มตกแล้วครับตอนนี้9 โมงกว่าครับ โอเคครับตอนนี้ครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ครับ9:14 น.ครับ ก็เราก็เริ่มตกนะครับเราก็ มานั่งแถวๆนี้ครับแถวๆนี่ครับเพื่อนๆนะเนี่ยแถวๆที่ข้างศาลานะ บรรยากาศครับผม บรรยากาศครับ ก็ ตรงนี้นะครับเราเคยมานั่งหนึ่งครั้งนะครับตอนนั้นก็ เราได้ปลาบ้าไปนะครับแต่ไม่โดนยี่สกนะครับแต่พอดีเพื่อน ข้างๆโดนยี่สกไปนะครับวันนั้นครับก็ เดี๋ยวลองมานั่งอีกทีครับฝั่งตรงข้ามเราที่เราเคยนั่งมัน คนมันเยอะครับมันเต็มครับตอนนี้ ก็ลองมา นั่งเฝ้าตรงนี้ดูครับเห็นแถวนี้ปลายี่สกเริ่มเข้านะ ก็ มาติดตามชมกันครับว่าวันนี้ <laughs> จะได้เยอะยี่สกหรือเปล่าครับ โอเคครับผม ครับเพื่อนๆนั่นนะข้างๆโดนครับเพื่อนๆ โอ้โหกินใกล้ๆเลยครับ กินแบบใกล้ๆเลยครับ ดูครับ เชียงหลิวครับกินแบบใกล้ๆเลยครับ ปลาแล้วครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะมีไซส์นะ ไม่รู้เป็นอะไรครับตัวใหญ่นะครับ ลุ้นครับลุ้นครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับ ถ้านนจันทร์ก็นนจันทร์ใหญ่อะ <coughs> ถ้าเป็นอาจจะเป็นยี่สกก็ได้นะ เข้าข้างในครับ นั่นจะเป็นนนจันทร์นะโอ้โหคันทุกนนจันทร์ใหญ่ครับโอ้โหนนจันทร์ครับ โอ้โหนนจันทร์ใหญ่ครับโอ้โหวักท้องครับโดนท้องโอเคครับผม โดนท้องนะครับก็ได้ไปครับผม ใกล้ๆครับ เรามาลุ้นของเรากันต่อครับ <coughs> โอ้ไม่โดนดอกนี้ โอ้ โอ้ โดนหรอ ปลาเพียงครับเพื่อน ที่มันโฉบๆไม่โดนครับนี่ครับ ตะเพียนนะครับ โฉบๆไม่โดนครับมันคือปลาตะเพียน กว่าจะโดน โอ้ย หอยมดดอมะ โอ้ย ครับ ปลานิลครับเพื่อน โอ้โห เป็นปลานิลนะครับ ตัวนี้โอ้โหอ้วนแล้วครับ ปลานิลไซส์ใช้ได้นะครับ อ้วนแล้วครับ สวยแล้ว โอเคครับผมปลานิลครับ เดี๋ยวเพื่อนโดนตะเพียนครับเจ้าเก่าครับ ถอน มา เก็บไปก่อน โอเคครับเก็บไปก่อนครับตะเพียนครับเจ้าเก่าครับ โบราณเดิมโอเคครับ ไข่ด้วย นี่ครับมันเป็นปลานิลจริงๆครับ อาการอย่างนี้ครับ มันคือปลานิลครับ ปลานิลครับเพื่อน อาการอย่างนี้มันคือปลานิลครับนี่ครับ โห ตัวนี้หัวใหญ่อะหัวโตไปหน่อย โอเคครับ โดนครับ โดนครับเพื่อนๆโอ้โห ตัวนี้ครับปลาอะไรไม่รู้ครับ น่าจะมีไซส์อยู่ครับนวลจันทร์หรือเปล่า บอกว่าครับ กินนะครับน่าจะนวลจันทร์ น่าจะนวลจันทร์ ห่างๆละบนนวลจันทร์ก็ปลาบ้าเนี่ย สร้างไว้หวานแถวท่าน กินนะครับ โดนครับโดนนวลจันทร์ครับตอนนี้ครับ กินนะครับ โอเคครับ นวลจันทร์นะครับ กินครับ โอเคครับปลาชนิดที่3ครับ โอเค ละ นี่ อาจารย์ ขำฮะ นิ่ม แต่ผมไม่อยู่นะคิดว่านะมันเข้าปลาจะดีนะกินนะ แข็งกึกดึกรอ มันไม่หวานอย่างนั้นนะ แหมป่าอยู่ป่าดึงอยู่ ป่าดึงอยู่ ชอบมันปะ โอ้ เนี่ยป่าอยู่นี่นะหันป่าอยู่เนี่ย ท่าน
ก็เข้าป่ามา
โอ้ หวานเลยนะ
มาได้ปลาจักอย่างเดียว รู้แล้วเนาะ
รู้ละครับ โอ้ กูตีท่านน้อยเดี๋ยวก็เต้นี่ ดีมันอ่อนแล้วนะเนี่ย โอ้ยครับขวดจะได้ครับตัวนี้ครับโอ้โห นวลจันทร์ครับไซส์โอ้โหน่าจะเกือบโลนู่นนะครับ โอ้ ขอเบ็ดติดนี่โอ้โหสาขอเปิดติดนี่ชุดหนึ่งเหรอ ป้าทอดติดขำปากกันนะ กินเต็มตัวเนาะ กินในโคมตัว โอ้โห ขอเบ็ดเปอร์ดู ขอเบ็ดเปอร์ ขอสปิวเนี่ยจะขอเปอร์ขอสปิว ไทยสปิวตีไก่เนี่ยดู โอ้โห ฮัลโหลขนาดตัวนี้ โอ้ ขอที่ปากอยู่ มันกินอยู่หรอ ปาดซะ โอเคครับเพื่อน โดนครับ โดนครับ โดนครับนี่ครับ น่าจะเป็นตะเพียน <laughs> โอเคครับตะเพียนครับ คะแนน ของมากินเด้อ <laughs> จะมัน นะครับตะเพียนครับตัวนี้ครับ นี่ครับตะเพียนครับผมโอ้โห น่าจะไข่ด้วยครับ โอเคครับเหมือนตะเพียนครับตัวนี้ครับเป็นตะเพียนครับ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ บ่ายโมง 40 นาทีนะ โอ้โห ปลาเขาค่อนข้างดิ้นห่างตัวนะเพื่อนๆมัน รู้สึกของเรานี่จะเป็นพวกของปลานิลนะตอนนี้ ปลานิลนะปลานิลจะเข้าครับปลาเข็ดขาวก็เริ่มห่างไปนะ มันจะเป็นปลานิลนะเปิดโอกาสให้ปลานิลนะ คือวันนี้เรามาหาปลาใหญ่ครับเราต้องทำใจหน่อยครับเพื่อนๆคือ มันต้องนิ่งหน่อยครับปลาใหญ่นะกว่ามันจะกินแต่ละตัวแล้ว มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่ามันขาดมันหลุดไปเยอะครับมันเหลือแต่ตัวเขี้ยวๆตอนนี้ครับ ก็เราต้องทนนะถ้าเราเล่นปลาใหญ่เราต้องทนมีปลานิลนะมีปลานิลเข้า จมปลานิลเข้า จมหมด ผอม ปลานิลผอม ปลานิลตัวครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ปลานิลเริ่มเข้า ครับ มีตัวครับ ครับเพื่อนๆครับ ข้างๆสปิวสายยาว โดนสัตว์ใหญ่ครับเพื่อนๆ โอ้โห มันอ้อมเสาไปนู่นครับสปิวครับ น่าจะได้อยู่ครับตัวนี้ครับโอ้โหปลาใหญ่นะครับ ลากยาวเลยครับ นี่ครับ เรามาชมต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนู่นครับสายสีเหลืองก็อยู่นอกนะครับ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นครับตัวนี้ครับ สัตว์ใหญ่แน่นอนครับ ปลานิลครับเพื่อนๆ ปลานิลแล้วปลานิลเข้าครับตอนนี้ ปลานิลเข้าครับ ปลานิลเข้าครับตอนนี้ สับหมด สับหมดครับตอนนี้ เป็นปลานิลครับนี่ครับปลานิลครับ ปลานิลเข้าครับ โอเคครับตัวก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับผม โดน โอ้ย โดนบนให้ปลานิน ถ้าจะเป็นปลานิน โดนบนมาให้เสื่องอยู่บนอะเสื่องฝุ่นอยู่บนอะ ปลานินโดนบน โดนหลุม แต่มันยุบยืดๆอะเป็นมันอยู่กลางน้ำ
เอาสีจะ
ฮะ
เข้ามา
กะ มันยืดยืดมันเดี๋ยวรออย่าไปจะหลายเตือนแล้วมันไม่ยอมไปเลย ก็เลยลองหอยลองชิงจังหวะหอยกะ
เขียวดำเนี่ย
มันมาอยู่ลุ่มมาได้ถ้าตัวอยู่ลุ่มถ้าโดนกะมันอยู่บนมาได้ มันเลยโดนแบบดีอ่ะ ครับเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนโดนครับจมครับดอกนี้ครับ ตะเพียนหรือเปล่าเอ้ย ตะเพียนครับตะเพียน ตะเพียนครับ โอ้โหตะเพียนไซส์สวยแน่นอนโอ้ ตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์สวย เรียบร้อย โอเค เพียนครับ ตะเพียนแล้วตะเพียนโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับ ครับผม ตะเพียนไซส์สวยเลย เก็บมาอีกหนึ่งตัวครับ เหนื่อยเหลือเกิน โดน ครับ มาแล้วครับปลาตะเพียนครับอีกตัวนึงครับผม โอเคครับปลาตะเพียนอีกตัวครับผม โอเคครับ ทนครับรอต่อไปครับ รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะมาหาเราครับบอสครับ <coughs> โอ้โห น่าจะไข่นะครับตัวนี้ครับ ไม่รู้ครับท้อง ย่อนๆ ท้องใหญ่ๆอะ สรุปให้ว่าไข่ก่อนครับ <coughs> โอเคครับ โห เพียนครับใส่สวยๆโอเคครับผม โดนครับตะเพียนครับตะเพียนอีกแล้วครับ ตะเพียนเล็กครับตัวนี้ครับ โอเคตะเพียนเล็ก ตะเพียนเล็กก็เอาครับ โอเค นี่ครับตะเพียนครับผม โอเคครับตะเพียนอีกหนึ่งครับตัวมันตัวเล็กนะเนี่ย มา หลังจากตัวเมื่อกี้พลาดไป ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้ กี้มันตัวเล็กมา ตะเพียนอีกแล้วครับ ยังไม่ใช่ยี่สกสักเตื้อ ตะเพียนอย่างนี้กะ ใส่งามๆ อีกาใส่งามๆนี่ โอเค ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ ใกล้จะ5 โมงแล้วครับ ก็ยามเย็นครับวันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับก็เป็นพวกปลานิลครับปลาตะเพียนนะครับที่ว่า เรียกว่ากินนะครับ ก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ได้เยอะกันนะครับก็ยามเย็นครับปลาเริ่ม ปลานิลปลานิลพวกปลานิลปลานวลจันทร์นะครับเริ่มเข้าข้างครับก็เข้าริมๆครับ ก็เราก็ เป้าหมายเราก็คือปลาใหญ่ครับวันนี้ครับแต่ว่า เราไม่เจอเลยครับตอนนี้เดินทางมาถึง5 โมงครับเราจะตกถึง6 โมงนะครับก็มีเวลาอีก1 ชั่วโมงครับก็ลองลุ้นต่อกันดูครับว่ามันจะโดนไหมปลาใหญ่ครับเพราะเราฝังอยู่ข้างนอกแล้วก็ใช้ขนมปังนะครับ ก็วันนี้นะสถานการณ์ก็ดูทรงแล้วปลาใหญ่ก็ ห่างตัวไปนะครับขึ้นไม่ค่อยจัดนะครับ ขึ้นไม่ค่อยจัดห่างตัวไปแล้วก็ เมื่อวานนะเขาว่าเมื่อวานคนที่มาเมื่อวานนะมาวันนี้อีกนะเขาก็บอกว่า เมื่อวานนะกินดีกว่าวันนี้นะกินดีกว่าวันนี้ครับอาการมีเรื่อยๆนะวันนี้ปลาค่อนข้างเงียบไปปกติผมจะมาวันเสาร์นะครับเพื่อนๆแต่ว่า พอดีเมื่อวานร่างกายไม่ไหวนะครับก็เลยมาวันอาทิตย์นะเพราะว่าวันเสาร์อะปลามันจะได้พักอยู่5 วันนะเขาเปิดเสาร์อาทิตย์เนาะ พอปลามันได้พักอยู่5 วัน วันเสาร์อะความระแวงมันก็น้อยอยู่แต่ถ้ามาวันอาทิตย์อะพอเขาตกวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์อะมันจะระแวงละ ว่ามันมีตัวที่หลุดตัวที่ขาดเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่เราจะตกถึง วันนี้น่าจะตกถึงประมาณ6 โมงครับเดี๋ยวลุ้นต่อกันอีกประมาณ1 ชั่วโมงครับตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะ ก็เรายังแอบหวังเล็กๆนะครับว่า อาจจะมี บอสครับอาจจะมีบอสครับ หลงเข้ามานะครับวันนี้ปลาบ้าก็ขึ้นน้อยตัวมากครับวันนี้ปลาบ้านะปลาบ้าขึ้นมากี่ตัวครับ ยี่สกก็ขึ้นไม่กี่ตัวครับยี่สกขึ้นประมาณ 2-3 ตัวครับเท่าที่เห็นนะเป็นกินพวกหน้าดินนะแล้วก็สปิวตัวหนึ่งแล้วก็หน้าดินตัวหนึ่งนะเท่าที่เห็นนะแล้วก็มีปลาบ้าขึ้นหน้าดินประมาณ 2-3 ตัว4 ตัวนะครับ ก็ มันน่าจะเริ่มระแวงนะเหลือแต่ตัวเขี้ยวๆนะครับก็ตามนั้นนะครับก็เราจะลุ้นต่อกันอีก1 ชั่วโมงนะครับว่าวันนี้ครับเราจะโดนบอสไหมครับโอเคครับผมลุ้นครับ โอ้เหมือนเดิมเนาะขอให้ได้เนาะ โอ้ไม่เอานะ โดนปะ บรรยากาศยามเย็นครับ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม ก็ มีทั้งสายสั้นสายยาวครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ เราคงจะต้องได้เก็บของกันแล้วครับก็สู้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ก็เต็มที่แล้วครับก็วันนี้ครับ ก็ตามนั้นครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานอีกทีนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานของวันนี้ครับโอเคครับผม ครับมาชมผลงานครับเก็บของเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับผม ผลงานครับ สำหรับวันนี้ครับ ตามล่าหาบอสครับ โอ้ โห ไม่เจอครับนั่นหน้าว่ากันไหมครับ สำหรับวันนี้ครับนี่ครับ ได้พอได้ปิ้งพอได้ทอดครับ โอเคครับผมก็10 กว่าตัวครับผมกับผมฟังฝัน NK ครับผม โอเคครับผม ครับผมครับก็มา ถึงช่วงท้ายคลิปของวันนี้อีกครั้งนะครับก็สำหรับบ้านแม่ดอกแดงนะครับวันนี้นะครับ ก็อย่าผมความคิดของผมนะ คือยังคงสนุกครับยังคงสนุกมีปลารับแขกปลานิลปลาตะเพียนให้ได้เล่นครับตลอดถ้าเผลอๆมีใหญ่หลอนครับใหญ่หลอนพวกยี่สกพวกอะไรเนี่ยหลอน ก็แม่ดอกแดงก็ ราคาบัตรเหลือ สายละ100 บาทนะครับ100 บาทก็ชิวๆนะครับวันนี้เรามา9 โมงกว่านะครับก็ยังพอได้เยอะนะเยอะปลาอยู่ครับเพื่อนๆบางคนก็ ถ้าเขาอยู่ใกล้เขาก็มาเช้าก็แล้วแต่นะครับเขามาถึงก็ตกได้เลยครับเช้า6 โมง 6 โมงครึ่งก็ตกได้เลยครับ ก็เขาก็ไม่ได้ห้ามนะก็ใครจะมาเช้าก็ได้นะครับสำหรับแม่ดอกแดงวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเราไม่เจอปลาใหญ่นะครับเราไม่เจอปลาใหญ่สักตัวนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเมื่อวานเขาตกกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็โดนกันหลายตัวเหมือนกันทั้งได้ทั้งขาดนะก็วันนี้วันอาทิตย์เรามาซ้ำวันอาทิตย์นะมันก็อาจจะทำให้ปลามันระแวงฮะปลามันระแวงแล้วก็เหลือตัวที่มัน เขี้ยวๆครับเขี้ยวๆครับคืออย่างปลาบ้าเนี่ยอย่างวันเนี้ย โอ้โหสายยาวอ่ะสายยาวผมเห็นปลายี่สกน่าจะขึ้นประมาณ2-3ตัวแล้วทั้งบ่อนะปลายี่สกนะแล้วก็ปลาบ้าก็ขึ้นประมาณไม่กี่ตัวครับ 3-4 ตัวนะครับทั้งบ่อครับส่วนมากจะกินพวกสายยาวครับสายยาวนะพวกหน้าดินพวก เท่าตะกร้อครับที่ตีกลางบ่อครับ สายสั้นพวกชิงหลิวพวกสปิวระยะใกล้มันก็ อย่างที่เห็นครับก็ปลานิลครับปลาตะเพียนครับรับแขกปลานวลจันทร์นะ ก็ยังผมยังถือว่าสนุกนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับก็ใครก็ไม่มีที่ไปนะก็สามารถมา เที่ยวมาชิวๆได้ครับ100 บาทครับผม ก็ยังคงมีเสน่ห์ครับสำหรับที่นี่นะครับแม่ดอกแดงครับก็วันนี้ครับก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วเนาะก็วันนี้ผมขับรถกลับแล้วก็ทริปหน้าครับจะไปเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่นะครับก็ ติดตามชม พร้อมๆกันนะครับก็คลิปนี้ครับขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับครับโอเคครับวันนี้ครับ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดี bye bye ครับผม bye bye สวัสดีครับ
NK FISHING Thailand.